ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เบียร์กับพี่วันก็พาท่านผู้ชมนะคะ มากินลาบค่ะ อันนี้จะเป็นซ่านะคะ ซ่าเนื้อดิบนะคะ ส่วนทางนี้จะเป็นลาบเนื้อดิบค่ะ แกงอ่อมเนื้อค่ะท่านผู้ชมหอมมาก วันนี้กินกับข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวร้อนๆหอมๆ มาค่ะท่านผู้ชม ทานข้าวด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบเจอกับช่องของกินลำบ้านเฮากับวันเบียร์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์กับพี่วันพาท่านผู้ชมมากินลาบข้างนอกค่ะ ร้านนี้เราเคยมาตั้งแต่สงกรานต์แล้วเนาะ เราเคยมารีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเป็นสงกรานต์ค่ะ อันนี้เรามาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่ากับข้าวร้านนี้อร่อยนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ทุกอย่างนะคะ อาจะเป็นลาบเนื้อลาบหมู จะเป็นแกงอ่อมต้มแซ่บอะไรนะคะ หรือว่าซุปหางวัวนะคะ ทุกอย่างห้าสิบบาทค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ กระติบละสิบบาทค่ะ แต่ว่าอร่อยมากนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็ร้านก็อยู่ติดกับถนนใหญ่นะคะ อยู่กับเยื้องๆของอ่าโฮมมาร์ทอะค่ะ ที่ขายวัสดุก่อสร้างเนาะ ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
วัสดุก่อสร้างจะเยื้องๆตรงข้ามกันนะคะ ชื่อว่าร้านอ่าร้านผัดนะคะ ผัดร้านลาบนะคะ ถ้าเรามาจากทางเชียงแสนนะคะ เราจะออกไปสู่ถนนใหญ่ทางสี่แยกไฟแดงเบิร์ดนะคะ ก็จะอยู่ตรงซ้ายมือค่ะ ถ้าว่าเรามาทางด่านพรมแดนแม่สายนะคะ เราก็จะเลี้ยวเข้าทางสี่แยกไฟแดงเบิร์ดนะคะ แล้วก็เราจะอยู่ทางขวามือค่ะ อยู่เยื้องกับอ่าโฮมมาร์ทนะคะ ดูป้ายดีๆก่อนโฮมมาร์ทที่ขายวัสดุก่อสร้างนะคะ ค่ะวันนี้เรามากินลาบด้วยกันนะคะ นี่จะเป็นซ่าดิบนะคะ ซ่าเนื้อค่ะ นี่นะคะ ตาแซ่บไหมคะท่านผู้ชม ห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็พี่วันสั่งนี้เป็นลาบเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ ลาบเนื้อสุก
นี่เป็นลาบเนื้อสุกนะคะ นี่ก็ห้าสิบเหมือนกันค่ะ ห้าสิบบาท นี่เป็นแกงอ่อมนะคะท่านผู้ชม นี่ เนื้อเน้นๆ ห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม เราทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้มีแต่เมนูเนื้อนะคะ จัดเลย ไม่ได้มัดผม ขอมัดผมแป๊บหนึ่งนะ พี่วันกินก่อนเลย ยางมีอยู่
จ้าพี่น้อง ลาบเนื้อจ้าวันนี้ แซ่บๆนำกันจ้า ลาบเหนือ ลาบงัวเหนือจ้ะ งัวหรือ เนื้อเนื้อเนื้อควายหรือเนื้อวัว
ไม่รู้สิเหนือเขากินอะไรกินวัวหรือกินควาย
น่าจะเป็นควายเนาะ แซ่บๆจ้ะกินเป็นลาบเหนือจ้ะมื้อนี้สุก กินนำกันแซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง
อาหารเหนือ
ข้างนอกมันอากาศมืดๆมืดๆมัน หนาวเด้อพี่น้องก็เลยใส่ผ้าพันคอ <laughs> มันหนาว พี่วันชอบเป็นคนขี้หนาวจ้ะเลือดน้อย
กินเลย
แซ่บๆนัวๆนำกันจ้ะพี่น้อง กินอาหารเหนือก็อู้เหนือตัวพี่น้องล่ะ แกงอ่อมนะเจ้าแกงอ่อม ลำๆด้วยกันเจ้า
มาเจ้าพี่น้องกินข้าวด้วยกัน วันนี้ ขอโทษขออภัยคนที่บักกินเนื้อแล้วก็บักกินดิบด้วยนะเจ้า นี่ซ่าดิบเจ้าวันนี้
ผักกาดหื้นเด้อพี่น้อง ผักกาดหื้นผักกาดหื้น คำใหญ่ๆเลยอะพี่น้อง
ใส่ตับได้เลยนะเจ้า
อยู่ติดถนนเสียงรถไปไปมาๆเสียงดังเลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ร้านนี้แซ่บแซ่บกินมา ตลอดหลายปีแล้วจ้ะ ขายก็บ่แพงพร้อม ฝรั่ง
มากินอะไรก็ขึ้นแบบลำเนาะ มาน้องกินข้าวต้มกัน มาค่ะกินข้าวจ้อมกันค่ะพี่น้องไต้มาได้กิน อันนี้เป็นห้องว่าซาเนี่ยอ๋อ ซาและก้อยนี่มันก็ค่อยเหมือนกันค่ะแล้วก็เป็นเนื้อซา เนื้อซาวัวซาไก่หมู <laughs> ซุปแล้วก็เป็นแกงอ่อม
ลาบเนื้อเด้อพี่น้อง
โอ้ มาค่ะท่านผู้ชม ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เพื่อนทางฝั่งไทยฝั่งพม่าเพื่อนไทยใหญ่ฝั่งลาวนะคะ แล้วก็ เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกคนที่อยู่ทางประเทศนอกนะคะ วันนี้เมนูเนื้อค่ะ มากินลาบดิบซ่าดิบ แล้วก็แกงอ่อมเนื้อกันนะคะ มาค่ะคำใหญ่ๆ
ให้ลองพิซซ่าพอ
ลองค่ะ
พี่น้องซ่าซ่าดิบด้วยจ้ะพี่วัน กินได้บ่กี่คำดอก ซ่าดิบจ้ะซ่าเนื้อจ้ะแซ่บๆนำกันจ้ะ
มาเปลี่ยนกัน
อืม กินกับผักกาดหนึ่ง กินเวลากินเนี่ยมันขึ้นหัวคือจังปลาสบินี่พี่น้องเอ้ย
ก็ตกใจหมดเลยนึกว่าจะอุ้ย
คล้ายๆปลาสบิ
ตกใจพี่วันว่าอยู่ดีๆก็พูด
เอ้ยขึ้นหัวจ้ะพี่น้องคือจะปลาสบิเนี่ยอืมซิมมึง อืม ฟ้อง อ๋อน้ำตาออกเลย ปลาสบิเนี่ย หึ่นแห้งหึ่นขึ้นหัวเลยไหมพี่น้อง อร่อยเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่ไหวกิน เดี๋ยวตามกันจ้ะ มากเลย เป็นร้านลาบประจำซื้อร้านลาบผัด ขายบ่แพงเลยจ้ะ ถ้วยห้าสิบบาทจานห้าสิบบาทจานห้าสิบบาทจ้ะ น้ำกาแฟพร้อม ถูกถูก ธรรมดาร้านอื่นเพิ่นจะส่วนมากเพิ่นจะขายเจ็ดสิบบาทจ้ะ เห็นว่าร้านนี้แหละเพิ่นขายแค่ห้าสิบบาท ขายถูกแฮงแซ่บพร้อมจ้ะ พี่วันกับน้องเบียร์มากินประจำจ้ะ นำกันเด้อโอ้ยเผ็ดพี่น้องเอ้ย แห้ง เจออันนี้แห้งก็เผ็ดแห้ง หืนขึ้นหัวเลย นี่ก็เป็นเอ็นสวยสวย
มา
เอ็นมันนุ่มๆ
คำใหญ่ๆโลด เสียงรถก็จะดังหน่อยนะเจ้า เปิ้นจะก่อนเข้าพรรษานี่เปิ้นจะมีวันกินวันจ่ายนะเขาไปกราบบ่ เอาไปซื้อจีนเนี่ย
ได้
เนาะ เขาไปซื้อจีนมาลาบ กินจุก่อน
ใช่จ้ะ คนเดียว เลย <laughs> ไปว่านกินจุบ่ค่อยเก่งปานใดน้องเบียร์กินได้ จุเนื้อดิบ กินแล้วมันรู้สึกว่า บ่ค่อยไหว <laughs> เนื้อดิบลาบจั่งซี้คืออยู่จ้ะหรือว่าส้าเนื้อทางเหนือจ้ะ น้องเบียร์ชวนไปซื้อเนื้อในตลาด ก่อนเข้าพรรษา มาเฮ็ดจุมาเฮ็ดลาบดิบกินพี่ว่าเลยบอกว่าจุนี่ให้ น้องเบียร์กินผู้เดียว พี่ว่ากินบ่ค่อยได้ข้าวก็บ่แล้วจ้ะพี่น้อง
เอาค่ะ
อิ่มแล้วจ้ะบ่ บ่กินแล้วจ้ะ
นี่หน่อย
กินเล่น <laughs>
เพราะว่าตั้งแต่ทำช่อง YouTube มานะคะ เราเพิ่งกินกินจุแค่รอบเดียวเนาะ
ใช่ โอ้ยเผ็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
แดงๆ ข้าวเหนียวเหลืออีกคำหนึ่งค่ะท่านผู้ชม เผ็ด <laughs>
เผ็ดพี่น้องเอ้ย
มา
อืม
ลองดูนะคะ สูตรร้านนี้เขาจะใส่แบบมันดิบ มันหมูดิบ
แซ่บจ้ะ กินไวไวพี่น้องเอ้ย กินน้อยเดียว ปั้นส่ำนี้ก็อิ่มแล้ว กินบ่ได้หลายเท่าข้าว ข้าวสวยจ้ะ
<laughs> กินได้หมด
นั่งเป็นหมู่น้องเบียร์ก่อนให้น้องเบียร์กินหมด ให้หมดหมดไปก่อน นี่จานนี้ก็หมดแล้ว อันนี้ก็หมดแล้ว เหลือแต่น้ำ เหลือนี่น้อยหนึ่ง นั่งเป็นหมู่กันเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs>
ไม่ช่วยเลยนะ
พอแล้ว
จัดให้หมดเลยค่ะ
เกลี้ยงเลยพี่น้อง <laughs> บ่เหลือแล้ว สองจานบ่เหลือหยังเลย อันนี้ก็เหลือแต่น้ำ อันนี้ก็บ่เหลือแล้ว <laughs> สามอย่างพี่น้องวันนี้ ลาบสุกเนื้อ ลาบดิบเนื้อ แล้วก็แกงอ่อมเนื้อจ้ะ แซ่บๆทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้อง เมนูเนื้อวันนี้ น้องเบียร์ว่าเฮ็ดกับข้าวอีกแล้ววันนี้ <laughs> กินข้าวข้างนอก
แซ่บมาก
<laughs>
เจ้าสำหรับพี่น้องแม่สายหรือว่าพี่น้องทางเชียงรายนะเจ้าผ่านไปมาแถวแถวสี่แยกไฟแดงเบิดหรือว่าสี่แยกไฟแดงทางไปเชียงแสนนะเจ้าแวะมาอุดหนุนร้านผัดร้านลาบได้นะเจ้าสำหรับวันนี้ก็ ปิดท้ายด้วยกำอู้กำเมืองเลยนะเจ้าเนาะ เพราะว่าอู้รวดเลย สำหรับวันนี้ก็เบียร์กับพี่วันนะเจ้าพาท่านผู้ชมมากินเมนูเนื้อเมนูลาบนะเจ้าที่ร้านพัดร้านลาบที่แม่สายนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชม ฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งๆให้ตัวนะเจ้าเพื่อที่อ่าบ่ได้พลาดช่องของกินลำบ้านเฮาวรรณเบียร์นะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็เบียร์กับพี่วันก็ขอบคุณจันนักนะเจ้า เจอกันใหม่เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้า นี่ก็เรียกอย่างเจ้า
ซุปหางวัวเจ้า
ซุปหางวัว
โอ้ซุปหางงัวเนาะไม่เลี้ยงเนาะนี่น่ากินกว่าเจ้า
เจ้า เอาเอาเอาได้แล้วเจ้า
อืม อันนี้คือ
ปีได้ละน้อง
อันนี้คืออย่างเจ้าไม่เล่ง
อันนี้ต้มแซ่บเอ็นขางัวเจ้า
เจ้าอันนี้ตาคือน้องถุงหนึ่งเนอ
ต้มแซ่บเอ็นขางัว
ตะกี้มได้กิน
โอ้น่ากินจังเลย
อันนี้ต้มส้มแกงอ่อมเจ้า
ต้มสุก
ใจแต่เนื้ออย่างเดียว
โอ้ นี่น่ากินกับเจ้า
ปรุงแก้มอย่างเดียวมาได้มีเครื่องในเจ้า
อ๋อเหมาะ
นี่ รอบนี้ถ่ายเอาเจ้แบบดีๆกำหนึ่ง
งามๆเนาะ
รอบแรกมาผมได้ถ่ายดีๆ
เหมาะ
เจ้า อันนี้ห่อนึ่งไก่
ได้ใจ
ห่อตะไดเจ้า
เก็บ
สามสิบบาทเจ้า
อันนี้สามสิบบาทนะเจ้า ห่อนึ่งไก่
เจ้า
แล้วก็จะเป็นน้ำพริกตาแดง
น้ำพริกน้ำพริกถั่วเน่า
แคบหมู
อ๋อ น้ำพริกถั่วเน่าอ่ะมันใช่ตาแดงนะเจ้า
เจ้า
เป็นถั่วเน่า สีมันคล้ายๆกันเนาะ สิบบาท กินกับข้าวเหนียวเหมาะนะเจ้า มีแคบหม
ร้านนั้นูมันมีโกแห้งแต่เฮ็ดแต่ตอนนี้
ดีก็แห้งเลย
หนังส้ม
หนังส้มถุงละสามบาท
ถุงถุงซา
แวะมาอุดหนุนกันได้นะเจ้า
ขอคนใจดีมากๆเลยจ้า อร่อยอาหารก็อร่อยจ้าพี่น้อง ร้านผัดร้านลาบผัดค่ะ
ผักร้านละ
เออผัดร้านลาบจ้า อาหารห้าสิบบาทห้าสิบบาทจ้าห่อ
อันนี้เท่าไหร่สาม
อันนี้สามสิบเองจ้าห่อนึ่งไก่จ้า
กี่เซนกี่เซน